เพื่อนก่อน
สวัสดีครับ
เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
อยู่ในบิ๊กซี
อยู่บิ๊กซีที่ไหน
ที่แม่ทำงาน
เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมาซื้อของให้คุณแม่ ซื้ออะไรเดี๋ยวเราจะ
เจ อไฟให้แม่เซอร์ไพรส์ให้แม่
เดี๋ยวนะ เราได้ของที่เราต้องการแล้วใช่ไหม คืออะไรน้องบีถือ คืออันนี้
นี่ แหวนอมที่แขน
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้คุณแม่กันเนาะ
ไป
โอเค
ไปคลิป
หนูเอาของแอบไว้ข้างหลังนะ แล้วก็เดินไปหาแม่ อย่าให้แม่รู้ไปเลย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 เดินไปเดินไป
ไป
ให้แม่เลยให้แม่แกะดู <laughs> ลูกค่ะซื้อมาให้ เป็นอะไรให้แม่ดูดิ
ใครซื้อมาให้เนี่ย
<laughs> บอก bye bye เพื่อนก่อนเร็วเดี๋ยวเจอกันใหม
เจอ่กันใหม่